อีกทีนึงโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะโอ้ โอเค อี นั่นคืออะไร
ลูกโป่ง
เราสามารถทำให้มันแตกได้บ่ ทำยังไง ต้องมีสมาธิเอาลอง ต่อยมา อ้ออ้อแรงกว่านี้ อ้อเอาเตะเตะมา เออมานี่ หนักแน่น หนักแน่นสมาธิมอง หนักแน่น มาไหม เอออย่างนี้แหละเยี่ยมเตะมา เออนั่นแหละดู จะทำให้ดูนี่คือสายตาต้องมองที่เป้าหมาย เข้าใจไหม วิธีการเตะต้องเตะแบบมีสมาธิเตะยังไงให้แตกโป้ง
เหมือนเลย
มา ทีนี้เราจะเอาจริงแล้วนะเมื่อเรามีสมาธิ ตามองที่นั่น เดี๋ยวพระอาจารย์เผิ่ง จะเตะให้ดู เตะยังไงให้แตกระเบิดไปเลย
ปัง
เรายังไม่มีสมาธิพอ จำไว้ตา มองที่เป้าหมายเตะ เก่งไหม
เก่ง
เยี่ยม
เย้ทำได้แล้ว
จ๋าจ๋า จ๋า จ๋า ปังโอ้ยยังไงก็ไม่แตกวะ ทำยังไงหรือ
มันต้องมีสมาธิ
ต้องมีสมาธิใช่ นับสมาธิ เล็งไปที่เป้าโอ้ยปังโอ้ยโอ้ยปัง ฮ่อ เก่งจังเลยว่ะ ทำได้ยังไงเนี่ย ฮะ อาจารย์เหนือ ที่อาจารย์เผิ่งสอนไปเมื่อกี้เนี่ย ต้องทำยังไงบ้างถึงจะแตก
ฟัง
ไหนลองเตะสิ เตะแรงกว่านั้น เตะแรงๆเลย
เอามันแตก
ไม่เป็นไรเตะเลยตุ้มมันไม่มีสมาธิ เราต้องมาตั้งตั้งสมาธิดีๆหลับตาลง ท่อง พุทธ
โท
ธรรม
ทำ
โม
รู
สัง
สัง
โค
โค
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็ พร้อมแล้วก็ใช้พลังงานสูงสุดเตะเลย โอ้โหเก่งจังเลย ที่สอง ไม่มีสมาธิ
เฮ้ย
เอาเอาศอกสับสิ นั่นแหละศอกแรงๆ เอา ใช้ศอก เออเอาไหมนะ
เอา มัน
เอาต้องตั้งสมาธิ
มัน มันไม่ต่ำ
โอเคได้ได้ต้องตั้งสมาธิก่อน
ไม่ จะเตะ
เดี๋ยวอยู่ไหนล่ะเก็บไว้ สมาธิต้องมี ท่อง ตั้งใจก่อน
ไม่ไม่
เป้าหมายต้องชัดเจน
ไม่ไม่ไม่
เอา ตั้งเตะเลย เออเอาอีกทีหนึ่งสิตั้งสมาธิเลย เตะเอาหูเก่งจังเลยทำได้ไงเนี่ย ฮะ
ไม่รู้
เอาเก่งจังเลยว่ะ งงเลยนะเนี่ย เจ้าหนูเงินล้าน โอ้โอ้โอ้ใหญ่ใหญ่ <laughs> ไม่แตกเพราะว่าไม่มีสมาธิ
มามา
เราต้องมีสมาธิชั้นสูง เอามันเป็นใช่อีก เอา
เอา
เตะขาสูงโป้งไม่แตก อีกโป้งไม่แตก ที่ต้องมีสมาธิ อีกทีโป้งอีกทีหนึ่งเฮ้ยโป้ง อีกทีหนึ่ง โป้งอีกทีหนึ่งโป้งโอ้เก่งจังเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ ลูกสุดท้ายแล้ว ถ้าแตกลูกนี้จะได้กินไอศกรีม ห้าสิบหกไม้ จะทำได้ไหมเนาะ ไหนเพิ่มไหนออกแสงพลังดูสิ โอเค เริ่ม ทีบ อุ้งอู้ แตกค่าดินเลย เก่งมากเอามา จบแล้วเออฝากคลิปหน่อย
ฝากติดตามช่องพี่น้อยได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย